สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็น อ่าท้องไร่ท้องนานะพี่น้องเนาะตามท้องไร่ท้องนาเนี่ย โอ้บรรยากาศอย่างดีมากๆเลยพี่น้องยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะ เขาเขาก็หว่านมาหมดแล้วตอนนี้หว่านแล้วเขากำลังเริ่มเขียวแล้วนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะโอ้โห น้ำก็มี แช่เขาหลายอยู่ ก็ถือว่าสมควรนะแหละเขาน้ำก็ไหลออกไปเรื่อยเนาะเขาก็บางบ้านบางเจ้าเขาก็ปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้น้ำไหลไปบางบ้านเขาก็ ปล่อยน้ำไป พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆนี่เนาะ แดดร่มลมตกพาพี่น้องมาดู อ่าเขาที่เขียวงามๆบรรยากาศยามเย็นๆ โอ้เขางามมากๆเลยพี่น้อง เขาก็ดัง ตั้งกอเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมยามเย็นๆ แดดร่มลมตกเขาก็เขียวขจีสวยงามมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้เขาเขียวมากๆเลยมาดูตามท้องไร่ท้องไร่ท้องนานะโอ้งามเขาก็งามมากๆเลยพี่น้องเขา ช่วงเย็นๆนี่สวยงามมากๆเลยสวยงามเขียว เขียวมากๆเลยเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ โอ้บรรยากาศดีมากๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆตามไร่ไปนานะพี่น้องเนาะ สวยๆงามๆยามเย็นๆแดดร่มลมตก ตอนนี้ผมก็มาห้าโมงกว่าเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูมาชมเขาก็เขียวมากๆเลยเนี่ยช่วงนี้จะสวยมากๆพี่น้อง เขาเขาช่วงเย็นๆนี่จะสวยเด้อบางทีลมเป่ามาก็สวยดูตามลมตอนเย็นๆเนาะ สวยงามๆเลยเวลาลมพัดมาก็สวยงามมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะยามเย็นๆเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมอ่า เขานานาปีเนี่ยตอนนี้เป็นนาปีพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะมาดูต้นต้นเขางามมากๆเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อวันนี้ งามมากๆเลยเขางามมากๆเลย เขียวสวยงามมากๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะยามเย็นๆนี่ นี่ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาเดินชมบรรยากาศ เขานาปีนะพี่น้องที่เขาหว่านทิ้งเอาไว้นี่ หว่านไว้เลยไม่ดำดอกถ้าดำก็จะดูสวยดูงามเนาะบางบางเจ้าเขาก็สวยเด้อนาหว่านนี่ บางเจ้าเขาก็หว่านหว่านหว่านไว้เลยนี่ อ่าหว่านปล่อยไปเลย เวลาเราก็มาดูแลทีหลังเอา ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเขานาปีเนาะ เขาก็หว่านไว้ แต่โดยมากจะหว่านแต่แถวบ้านผมเนี่ย หว่านไว้โดยมากเขาจะหว่านไว้ทิ้งไว้เลยนี่ บางทีก็ถ้าไหนน้ำท่วมก็ อ่าจะเป็นระเวิงว่ะเนาะช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วมเยอะนี่ น้ำท่วมอันไหนที่อยู่เนินๆก็จะดีหน่อยนี่ เขียว อืมเขียวถ้าไหนที่ว่ารุ่มๆก็น้ำท่วม น้ำก็ไหลไปหมดเลยเนี่ย น้ำท่วมมาที่อาทิตย์ที่แล้วผมมาไม่ได้นะแล้วว่าจะมาอาทิตย์ที่แล้วแล้วน้ำท่วม น้ำท่วมคะนานี่เลยเนี่ยน้ำอย่างแรง อันนี้ฝนช่วงนี้ก็ทิ้งช่วงไปแล้วแหละ ตกอยู่แต่ตกไม่ค่อยแรง แต่ช่วงนั้นแรงหลายวันอยู่ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกพาดู นาข้าวนาปีเนาะ พาพี่น้องมาดูข้าวนาปียามเย็นๆไหนที่ดีๆนั่นก็งามนี่ ตอนไหนที่ว่านั่นน้ำก็ท่วมบางทีก็แรงบางทีก็น้ำท่วมก็มาแน่นอนไม่ได้หรอกเนาะ ชีวิตเกษตรกร อืมอ่าแน่นอนไม่ได้ไรก็โพดทางบ้านลุงนะก็ทีก็ท่วม บางทีก็โอ้อย่างงามบางทีก็งามงามบางทีก็ท่วม ก็เขาก็เหมือนกัน อันไหนที่รุ่มๆก็น้ำท่วมหมดเลย อันไหนที่ว่า นั่นหน่อยก็ดีหน่อย ก็งามนี่แบบเราะๆนี่คนนานี่ น้ำไหนที่เราเห็นขาวๆนั่นคือน้ำท่วมนะพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ แดดร่มลมตกอย่างพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย น้ำอาทิตย์ที่แล้วโอ้อย่างมากเลยนะน้ำ น้ำท่วมคะนามาไม่ได้เลยเด้อ ท่วมที่ไรเห็นก็ขาวนี่น้ำท่วม ปลาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาดูตอนน้ำหมูขาวโอกโรกเลยเลยบรรยากาศตอน เช้าตอนเย็นเนี่ยมาน้ำแลเห็นขาวอันนี้น้ำยุบแล้วนี่น้ำยุบแล้ว ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยนะอันนี้อันนี้น้ำก็ยุบถือว่าดีเลย อันไหนเนี่ยอันไหนที่ ลึกหน่อยน้ำ ฝนตกมาน้ำก็ท่วมตอนนั้นเขาก็ดังหวานไงตอนนั้น เขาดังหวานน้ำแต่เขานี่ก็ถือว่าดีมากๆทน ทนน้ำ เขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนี่ เขานาปีแล้วนี่ไม่ใช่นาปังเนาะ อันนี้นาปีพาพี่น้องมาดูยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เขาปีนี้ก็ เป็นบางทุ่งบางทุ่งก็งามงามบางทุ่งก็ไม่ค่อยงามดอก เป็นบางทุ่ง อันนี้ทุ่งนี่เขาเรียกทุ่งเอ่อ เขาเรียกตะคองหลงทุ่งตะคองหลง บางคนเขาเรียกทุ่งตะคองหลง แต่ทุ่งหนองเหี่ยวฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งทุ่งหนองเหี่ยวนั่น ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะน่ะ มาดูเอ่ออะไรเขานาปีกันเนาะพาไปดูเขานาปี อ่านาปีนี่ก็พี่นาปีนาปังอะไรพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นเดินรอบหัวคะนาเนี่ย เดินรอบหัวคะนานะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องตาก็คอยจ้องคะนาด้วย <laughs> เดี๋ยวจะโต๊ะคะนาเนี่ยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะ อ่าเขาบางจุดก็เขียวเขียวงามเพราะใส่ปุ๋ยไปเท่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ อ่าเขานาปียามเย็นๆเนาะ อ่าเราเดินเลาะหัวคะนาเนี่ยแหละ บางจุดก็งามงามอู้นกขยางอย่างมากเลยได้เห็น นกขยางอย่างมากเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะ นกขยางก็บินหาเหยื่อเต็มเลย เราะนี่งามอยู่ดอก บางทีก็งามบางทีถ้าน้ำท่วมอาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วม อะไรเห็นขาวๆนี่รอยน้ำท่วมเลยเนี่ย แต่เขาก็คงไม่ซ่อมหรอก บ้านผมก็ไม่ซ่อมกันหรอกบางคนก็ซ่อมดิก็ซ่อมก็คือยกยกดำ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 ไว้อันนี้คือเขาปล่อยไปเลย บางบางทีเขาก็ยกดำเอาอันที่ว่าห่างๆเขาจะดำดำดำ ตอนนี้ไม่ดำหรอกบ้านผมนี่จะปล่อยเลย ก็คือห่างกับห่างไปด้วยแหละ เวลาเขาก็ เวลาเขาใช้รถเกี่ยวเขาไม่ใช่คนเกี่ยวเขาใช้รถเกี่ยวปล่อย รถลงเกี่ยวไปเลย ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆนะพี่น้องนู้อากาศดีมากๆเลยเนี่ย สดชื่นมากๆเขาไปมองไปไหนก็เขียวไปหมดเลยเขียวงาม สวยงามมากๆเลยยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันโอ้เขา บางที่ก็งามงามบางที่ก็ไม่ค่อยงามอย่างว่าแหละ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศยามเย็นๆนู่นแหละ อะไรเห็นทั้งนู้นก็ไม่ได้เข้าไปลึกหรอกอยู่แถวๆเลาะคะนานี่แหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเพื่อนพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นๆอ่าทุ่งนี้ผมเคยพามาแล้วเนาะอ่า มาปีที่แล้วเนาะเอาปีที่แล้วก็เขางามๆเด้ ตั้งแต่ปีที่แล้วผมมาเขาเขางามกว่านี้อีก เขาเขาก็จะสูงกว่านี้เนาะตอนที่ผมมาปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งตั้งท้องแล้วแต่ปานมาปีนี้เขาก็ได้ประมาณสักเดือน เดือนกว่าๆแล้ว มามามาชมบรรยากาศเขาเดือนกว่าๆเนาะเขานาปี ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะ เขานาปียามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะดูบรรยากาศยามมันเย็น เขาก็โอ้เขียวเขียว เขาทุ่งนี้ก็เขียวพอสมควรอยู่ก็ถือว่าใช้ได้แหละก็ไม่ถือว่างามเกินไปเนาะ อ่าแล้วถ้าเขางามมากก็ไม่ค่อยดีเลยน้อง เวลาเวลาตั้งกอมาได้เวลาถูกลมร่ม ต้องห่างๆหน่อย อ่าทำห่างๆหว่านห่างๆ ถ้าหว่านทีหลายก็เวลา เวลานั้นก็จะร่มเดี๋ยวเวลามีรวงมีอะไรแล้ว ถูกลมถูกอะไรมาแล้ว ก็จะร่วง พาพี่น้องมาดูมาชมเขา เขาก็เริ่มเขาใส่ปุ๋ยแล้วเขียวงามมากๆเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเนาะ ก็จะเดินเลาะคะนาเพื่อน้ำก็จะท่วม ไม่แน่ใจไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะ เราเดินเลาะๆนี้เนาะ เดินเลาะคะนานี่ นี่คะนาเขาจะมีคะนาเดินเลาะเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเดินเลาะคะนานี่แหละ เราเขาก็เดินมาดูน้ำดูอะไรนู้นนี่ พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศยามเย็นๆเนาะ อันนี้ก็พามาดู เขานาปีเนาะเขาดูเขานาปี เขานาปังผมก็เคยพามาแล้วทุ่งนี่ก็ทำนาปังนาปี ก็ทำทั้งสองอย่างแหละพอหมดนาปีเขาก็ทำนาปรังเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆยามเย็นๆแดดร่มลมตก ฝนก็มืดมาเลยเลยเห็นมันตั้งเข้ามานู่น โอ้หนุ่มพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ แดดร่มลมตกมาดูเขานาปี แต่เขาก็หว่านไว้แหละหว่านไว้ ก็พาพี่น้องมาดูมันจะเดินเข้าไปนู่นลึกเด้อพี่น้องเลยเห็นนั่นลำตะคองนู่น จะมีลำตะคอง แล้วน้ำเขาจะไหลอยู่ในนั้นตลอดปี น้ำไม่เคยแห้งเลยลำตะคองบ้านผมเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันนะโอ้บรรยากาศดีมากๆเลย สดชื่น เออโอ้นก <laughs> น้องนก <laughs> ตกกระจายน้องนก <laughs> ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินเลาะๆไปนู่นแหละพาพี่น้องมาดูมาชมเลยเขาก็ปลูกกล้วยปลูกไรโอ้งามเลยบรรยากาศเนี่ยถูกฝนถูกไรงาม มองไปไงก็เขียวไปหมดเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ยามเย็นแดดร่มลมตกเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกัน มาดูเขานาปีสวยๆงามๆยามเย็นๆเนาะ บ้านแม่น้องงามแบบนี้ไหมเนาะแม่น้องบ้านแม่น้องงามแบบนี้ไหมนะเขา พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ่าที่เราเห็นเนี่ยก็เขียวงามพอจีนะพี่น้องเนาะที่เราเห็นเนี่ยเขาเขียวๆงามๆอ่าตรงนี้รู้สึกจะมีหญ้าปนด้วย <laughs> แปลงนี่จะมีหญ้าปนบ้างเนาะธรรมดาเนาะหญ้าก็เขาก็อยู่นำกันนั่นแหละ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมมันตกเนาะเขาเขาก็เขาก็หญ้านี่ก็จะขึ้นมาพร้อมกันเลยแหละ ก็พาพี่น้องมาดูอันนี้ของบ้าวอนนั่นนี่ บาวอนรู้จักกันเพื่อนกันนี่แหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมลมตก มาดูเขานาปีเนาะที่เขาหว่านทิ้งเอาไว้ หญ้าหญ้าลิเกก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยพี่น้อง อ่าที่บ้านผมก็เรียกหญ้าลิเกได้เป็น อ่าโรงรวงคล้ายๆรวงเขาไม่ใช่รวงเขาด้วยเขาเรียกหญ้าลิเกเนี่ย หญ้าลิเกขึ้นแซมเขาเลยเนี่ย ปีนั้นลุงก็ ลุงก็นาลุงของลุงยุนปีนั้นก็ฟังมุนแกก็ ตัดออกเลยหญ้าลิเกมันจะท่วมเขาเนาะแกก็บอกว่ามาเกี่ยวเกี่ยวหญ้าลิเกว่ะ
ไอ้หนุ่มบ้านนอกต้องออกหาปลาเช้าตื่นขึ้นมาบนคะนาชายทุ่ง ดักลอบดักใส่ใส่มองลงหลุมรับรองได้หอยปูปลากุ้ง คิดถึงคนที่อยู่ในกรุงอกหนุ่มบ้านทุ่ ปวดใจ เจ้าไป ดูคอนเสิร์ตแล้วนี้ตะเลิดไปกับหนุ่มผมยาว ไม่เคยส่งข่าวคราวปล่อยให้นอนหนาวหนาวกายหนาวใจ ลำพัง ไอ้หนุ่มบางกอกเขาหลอกเจ้าไปลงสีแสงไฟ สตริงเปลืองสตัง พี่ห้ามเจ้าก็ไม่เชื่อเจ้าเบื่อไม่อยากจะฟัง เพราะเจ้าสนคนดัง ไม่ฟังจึงต้องระทม โอละเฮโอละเฮ เฮเฮเฮ เสียงกล่อมลูกควายเปล เฮเฮ เฮฮา ทำมานี่คือบทเรียน สิ้นแล้วสายสวาทเห็นคันนาขาดพี่ก็ยิ่งปวดใจ มองดูสายน้ำไหล ไหลไปไม่ย้อนคืนมาเหมือนดังสาวรุ่นเจ้าเมามัววุ่นกับสิ่งมายา สิ่งที่เจ้าหวงถูกลวงไม่เหลือกลับมาเหลือเพียงแต่น้ำตาให้หนุ่มนาสะเทือนหัวใจ โอละเฮโอละเฮเจ้าจะทำอย่างไร มองดูสายน้ำไหล เศร้าใจอยู่บนคันนา สิ้นแล้วสายสวาทเห็นคันนาขาดพี่ก็ยิ่งปวดใจ มองดูสายน้ำไหล ไหลไปไม่ย้อนคืนมาเหมือนดังสาวรุ่นเจ้าเมามัววุ่นกับสิ่งมายา สิ่งที่เจ้าหวงถูกลวงไม่เหลือกลับมาเหลือเพียงแต่น้ำตาให้หนุ่มนาสะเทือนหัวใจ โอละเฮ โอละเฮเจ้าจะทำอย่างไร มองดูสายน้ำไหล เศร้าใจอยู่บนคันนา
น้องเดินเลาะนี่แหละพาพี่น้องเดินเลาะดู ข้าวนาปียามเย็นๆฟังเสียงธรรมชาติสวยๆงามๆยามเย็นๆเนาะพาพี่น้องเดินมาชมมาดูบรรยากาศยามเย็นๆกันเนี่ย คลิปนี้ขอจบนี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ก็ขอกราบขอบคุณมากอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆมากระเด้งดึงเด้งดึงอ่าพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะอืมอย่าลืมกด love กดไลค์กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเนาะฝากบ้านพรไพศาล Channel บ้านหลังน้อยๆเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจผมวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย love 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 ครับผม